สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ดิฉันดวงฤดีศรีสุภานะคะ ผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาพูดคุยกับทีมผู้จัดการร้านของบริษัท K-F-C นะคะ เกี่ยวกับปัญหาด้านการบริหารบุคลากรนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ ขอเชิญพบกับน้องลลิตาศรีมั่งมีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ก่อนอื่นเลยนะคะ ดิฉันอยากทราบว่าทางบริษัท K-F-C นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับการบริหารงานน้องๆ พนักงานอย่างไรบ้างคะ
เอ่อถ้าจะพูดถึงในเรื่องของปัญหานะคะ ก็ในส่วนใหญ่แล้ว K-F C เนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวพนักงานนักนะคะ เพราะว่าเราได้มีกระบวนการในการคัดคนมาเป็นอย่างดีแล้ว แต่จะมีปัญหาข้อหนึ่งค่ะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการที่พนักงานเนี่ยอยู่กับเราไม่นานค่ะ แต่เฉพาะบางคนนะคะ ก็อาจจะมีภารกิจที่ว่าต้องไปเรียนต่อบ้าง หรือว่าไปดูแลครอบครัวบ้างค่ะ
แล้วปัญหาแบบนี้นะคะ มีผลอย่างไรเกี่ยวกับทางร้าน K-F-C บ้างคะ
มีผลมีผลมากนะคะ เพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยการที่รับพนักงานเข้ามาคนหนึ่งเนี่ยก็เป็น cost ของร้านเป็นต้นทุนของร้านหนึ่งเสียเวลาสองเสียค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นชุดยูนิฟอร์ม หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราให้น้องได้ได้ฝึกปฏิบัตินะคะ ในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็น cost ร้านแล้วก็เรามีต้นทุนสูงมากในการที่จะฝึกคน เพราะฉะนั้นการที่จะรักษาพนักงานไว้ให้ให้อยู่กับเรานานๆเนี่ยก็ช่วยประหยัดต้นทุนร้านด้วยค่ะ
แล้วปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นทางร้าน K-F-C มีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาแบบนี้อย่างไรบ้างคะ
แต่เดิมเนี่ย K-F C เนี่ยเราก็มีการดูแลพนักงานดีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการต่างๆ ในเรื่องของประกันสังคมตามกฎหมายนะคะชุดยูนิฟอร์มฟรีหรือว่าจะเป็นในส่วนของ incentive นะคะบัตรส่วนลดหรือว่าในจะเป็นในส่วนของเอ่อเงินสำหรับพนักงานดีเด่นเราก็มีให้ แต่ว่าในส่วนนี้ทางบริษัทก็ได้มีการแก้ปัญหาขึ้นมาอีกเรื่องที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ได้รับความตอบรับที่ดีก็คือการที่เป็นโครงการเกี่ยวกับอาชีวศึกษาค่ะ ก็คือจะให้น้องๆที่กำลังศึกษาต่อเนี่ยมาเรียนกับเรา ก็เหมือนกับเป็นโครงการที่น้องได้เข้ามาเรียนกับ K-F C แล้วน้องจะได้ทุนการศึกษาด้วยประกอบกับน้องมีรายได้ไปด้วย ก็เลยทำให้ตรงนี้น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่หรือว่าอยากจะศึกษาต่อก็อยู่กับเรานานค่ะ แล้วก็น้องก็มีโอกาสที่จะพัฒนาและโตขึ้นมาเป็น team manager ได้ด้วยค่ะ
และจากวิธีการแก้แก้ไขปัญหาดังกล่าวนี้นะคะ จะมีผลอย่างไรกับน้องกับร้านกับองค์กรของบริษัท K-F-C บ้างคะ
ผลอย่างไรนะคะ ก็หนึ่งตัวน้องเองนะคะ ตัวน้องเองเนี่ยก็จะมีการพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง มีเอ่อเขาเรียกว่ามีรายได้ใช่ไหมคะ มีรายได้แล้วก็ได้ร ทุนการศึกษา แล้วก็น้องไม่ต้องอยู่ไกลภูมิลำเนาด้วย แล้วก็สองก็คือน้องมีโอกาสที่จะเติบโตในสายงาน เป็นทีมผู้จัดการร้านค่ะ และสำหรับร้านก็คือหนึ่งประหยัดต้นทุน ได้บุคลากรที่มีความชำนาญสูงอยู่กับเรา แล้วก็การที่จะพัฒนาการน้องไปเป็นทีมผู้จัดการร้านก็มีผลดีกับ K-F-C ว่าอย่างน้อยก็คือคนที่จะเติบโตมาเป็นทีมผู้จัดการร้านเนี่ยได้ผ่านประสบการณ์ทางด้านของน้องๆพนักงานมาก่อนและทำให้ทางด้าน operation แข็งแล้วก็ลูกค้าก็ได้รับความพึงพอใจสูงสุดค่ะ
ค่ะ และเราได้ฟังทีมผู้จัดการร้านของร้าน K-F-C กล่าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังน้องๆจากร้าน K-F-C กันบ้างดีกว่าว่าเขารู้สึกอย่างไรกับการแก้ปัญหาด้วยวิธีการนี้ฟังกันเลยค่ะ
เวลาเรียนเวลาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย เราก็มีเงินของเราไม่ต้องไปขอผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเวลาทำงาน ได้เรียนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้เลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ
ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีครับ เพราะไม่ต้องไปรบกวนเงินพ่อแม่ เราจะได้ รู้จักการใช้เงินครับ
ว่าดีครับเพราะว่ามันเป็น ของคนทำงานนะครับบางทีเราไม่มีโอกาสศึกษาแล้วเราทำงานทุกวันถ้ามีโครงการนี้มาผมว่าดีอย่างหนึ่งเราก็ได้ศึกษาแล้วก็ แล้วก็เป็นการที่ เหมือนทางบริษัทหรือว่าทางอะไรให้ส่งเสริมให้เรามีการศึกษาเพิ่มขึ้นผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีมากครับ
เอ่อผมก็ว่าดีครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลย เพราะว่าเรียน เรียนสองวันทำงานห้าวันครับ มีเงินใช้ดีมากครับ
การที่เรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะทำให้เสริมสร้างบุคลิกภาพให้เด็กนักเรียนนะคะ รู้จักการรับผิดชอบตัวเอง แล้วก็รับผิดชอบ การเรียนแล้วก็การงานค่ะทำให้เขารู้จักรับผิดชอบมากขึ้น ถ้าเขา เรียนอย่างเดียวนะคะเขาก็ยังหวังพึ่งว่าเออพ่อแม่จะส่งเงินให้อย่างเดียว ถ้าทำงานไปด้วยเขาจะได้รู้จักการเก็บออมเงิน แล้วก็รู้จักการใช้เงินให้ รู้คุณค่ามากกว่าเดิมค่ะ
และนั่นก็เป็นเสียงสัมภาษณ์ของน้องๆ K-F-C ของสาขานี้นะคะทางรายการมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะกับ กับกับแนวคิดแนวนี้ของทางร้าน K-F-C นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณน้องณัฐธิดาศรีมากมีเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้มาแชร์ความคิดดีๆแบบนี้ให้กับทางรายการของเราค่ะ ค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ทางรายการจะมีคำถามดีๆแบบนี้มาให้คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะจากบทสัมภาษณ์ข้างต้นเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าปัญหาหลักของ K-F C ก็คือการที่ มีน้องพนักงานนะคะบางส่วนที่อยู่กับองค์กรไม่นานนะคะก็คือจะอยู่แค่ ช่วงหนึ่งแล้วเขาก็จะออกไปเรียนต่อหรือว่าออกไป ดูแลครอบครัวนะคะซึ่งในส่วนนี้มองหลักๆก็คือมาจากรายได้แล้วก็เวลานะคะ ถ้าดูจากบทสรุปนะคะก็จะเห็นว่าทางด้าน K F C เนี่ยก็ได้มีการแก้ปัญหาไปแล้วนะคะในส่วนของการที่ จากบทสัมภาษณ์ข้างต้นก็จะเห็นว่า K F C เนี่ยให้ความสำคัญมากนะคะกับการรักษาพนักงานไว้นะคะ คือในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าการรักษาพนักงานให้อยู่กับบริษัทนานเนี่ยก็จะเป็นการ ลดต้นทุนนะคะแล้วก็ลด ระยะเวลาในการ train คนซึ่งจะนำเวลาที่เหลือตรงนี้ไปใช้ได้อย่างอื่นนะคะซึ่งในส่วนนี้ K F C นะคะจะนำมาคำนวณกับ บี เอส ซี ด้วยนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของ เอ่อ Team Member Certified within เก้าสิบ วันนะคะแล้วก็ Team Member Fully Staffed นะคะจากที่เห็นได้ในสไลด์นะคะก็คือในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเรารักษาพนักงานให้อยู่กับเราเนี่ยมันก็จะเชื่อมโยงไปถึง Champ Check at ร้อยนะคะหรือว่า ความบริการที่ เหนือความคาดหมายหรือการบริการที่ประทับใจสูงสุดนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดประสบการณ์ที่ดีแล้วก็กลับมาใช้อีกเพราะการที่เราจะต้อง train พนักงานบ่อยๆนะคะหรือรับพนักงานเข้ามาเยอะๆเนี่ยเราก็จะเสียเวลาไปกับตรงนี้นะคะแล้วก็ทำให้น้องเนี่ยมี skill หรือทักษะที่ ไม่แข็งพอนะคะที่จะให้บริการกับลูกค้าเพราะฉะนั้นการที่จะได้มาซึ่ง Champ Check at ร้อยเนี่ยก็คือการรักษาพนักงานไว้ให้อยู่กับเรามากที่สุดนะคะจะเห็นได้จากในส่วนของ Workforce Success นะคะที่เราต้องการก็คือ Team Member Fully Staffed อันนี้เนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่าเราต้องการให้มีพนักงานเพียงพอต่อการบริการลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความพึงพอใจสูงสุดนะคะแล้วก็ Certified Team Member by Position Star ก็คือต้องเลื่อนตำแหน่งให้เขาเป็น star ก็คือทีม Manager เนี่ยจะต้องช่วยกันผลักดันแล้วก็มีการ training นะคะดังเบื้องต้นที่ได้เห็นกันในสไลด์ก็จะมีการ training นะคะจะมี การพัฒนาน้องให้เขาเนี่ยมีทักษะที่แข็งขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็น Certified Star within เก้าสิบ วันก็คือน้องจะต้องขึ้นตำแหน่ง Star ภายในสามเดือนเขาจะได้เห็นความเติบโตแล้วก็ความก้าวหน้าของเขานะคะแล้วก็จะเป็น Team Member Retention เก้าสิบ วันนะคะในส่วนนี้ก็คือการรักษาพนักงานนั่นเองซึ่งจะมองเห็นว่าถ้าเราเอามาเทียบในส่วนของ Balance Scorecard แล้วเนี่ย K F C จะให้ความสำคัญกับการรักษาพนักงานมากนะคะซึ่งในส่วนนี้จะส่งผลไปถึงลูกค้าอย่างโดยตรงเลยนะคะเพราะว่าการที่มีพนักงานที่มี skill ทักษะที่ดีเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้รับการบริการที่ได้รับมาตรฐานสูงนะคะแล้วก็ได้รับมาตรฐานที่ ให้ความพึงพอใจเหนือความคาดหมายกับลูกค้าก็จะทำให้เขากลับมาใช้ซ้ำแล้วก็ กลับมาใช้บริการของเราเพิ่มขึ้นนะคะในส่วนนี้ก็อยากฝากไว้ในเรื่องของการรักษาคนเป็นหลักสำหรับ K F C ค่ะ